กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะ ก็เกมที่เราเคยเล่น store ไทยนะไปโด่งดัง store Japan แล้วนะครับผมตอนนี้นะใครคิดถึงบรรยากาศเก่าๆก็ตามมาได้เลยนะครับผม นะก็น่าเล่นมากนะครับผมก็เหมือนทำใหม่เยอะครับเออ นี่ดูดิ <laughs> แจกโค้ดด้วยนะไม่รู้ว่าโค้ดใช้ได้หรือเปล่านะ ดูดิ น่ารักไหมล่ะ <laughs> ก็ก่อนไปเล่นเกมนะใครมองเห็นหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพเนี่ยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมว่าเป็นเกมอะไร store ไทยใหญ่ๆมีหมดนะ ตอนนี้ Wuthering Waves ร้านรับเติมแล้ว Black Clover นะตู้ใหม่มาแล้วนูโนะนะฮะ แล้วก็ Solo Leveling นะฮะอีกหลายๆเกม Genshin Impact Valorant Free Fire มีหมดนะฮะไปดูที่เว็บไซต์หลักเราได้ว่าร้านเรารับเติมเกมอะไรก็ ดับเบิลยู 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 ดอท โอท็อปอัพ ดอท คอม นะฮะ ยังไงก็ต้องการเติมเกมแล้วก็ทักมาที่เพจจะมีแอดมินคอยบริการนะฮะลิงก์ปักหมุด นะฮะใต้คลิปทุกครั้งนะครับผม แนะนำเลยนะตัวนี้ เล่นสายนี้ไปเลยนะเก่ง เราเคยเล่นตอน store ไทยแล้วเนาะ แต่อันนี้มาโอ้บุกถึงญี่ปุ่นเกาหลีเลยฮะต้องต่อ วี พี เอ็น ด้วยนะครับผม ใครไม่ต่อ วี พี เอ็น นี่เกมไม่โหลดนะฮะ มาถามผมใต้คอมเมนต์ผมก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> เฮ้ย มันก็ไม่โหลดเหมือนกันว่ะ อ๋อมันยังโหลดต่ออีกแล้วเนี่ย โอ้โหโด่งดังไปถึงเกาหลีเลยนะตอนนี้ บุก store นอกนะเกาหลีและ Japan สะดวก วี พี เอ็น อันไหนก็จัดไปได้เลยครับ ส่วน iOS ไม่น่าจะมีนะ ก็ศึกแห่งทวยเทพนะฮะ ผมก็เลือกเทพอ่าปีศาจนะฮะ มันจะมีเผ่าเนาะเทพตัวนี้จะมี ตัว เอส ตัวแดงอะนะฮะแต่ละเผ่าไม่เหมือนกันนะฮะ ใครเคยเล่นแล้วก็คิดถึงก็มาจัดได้นะ ใครไม่เคยเล่นก็มาลองได้เลยนะ เกมดีอยู่ครับแต่ว่า ยากนะตอนที่ store ไทยยากเอาเอาเรื่องแต่ store นอกไม่น่าจะยากเอาเรื่องนะ น่าจะง่ายนะ โดยเฉพาะ store ญี่ปุ่นน่าจะไม่ขนาดไทยอะ ไปแล้วครับผม อันนี้เป็น หงอคงร่างธรรมดานะ ร่างแรก ตัวรับ ผมก็เป็นธาตุปีศาจนะฮะ เก่งโคตรตัวนี้ สายติดพิษเนี่ย อันนี้มันก็เป็นฉากไตเติ้ลแรกนะผม เดี๋ยวรอดูว่าใส่โค้ดแล้วจะมีอะไรให้ไหมนะครับผม โค้ดใช้ได้หรือเปล่า เนี่ยมาครบแก๊งเลยนะครับของพระสั่งทำจังนะฮะ ผมเคยเล่นแก๊งนี้แล้วสู้แก๊งอื่นไม่ได้ <laughs> โดยเฉพาะไม่มีตัวซ้ำนี่ไปลำบากมาก มันจะมีประมูลด้วยนะครับประมูลแต่ว่าเวลาของญี่ปุ่นไม่รู้ประมูลกี่โมงนะ ประมาณ มันจะมีช่วงเที่ยงอ่ะ ห้าโมงเที่ยงสี่โมงเนี่ยลองดูแล้วก็ช่วงเย็นห้าโมงหกโมงทุ่มอ่ะ เพราะเวลาญี่ปุ่นนี่ยังไง นะครับผมต้องรอดู ภาพก็ดูดีขึ้นนะเออ ดูดีขึ้นสวย เนี่ยแต่ก่อนผมใช้ตัวเนี้ยแบกได้ไปไกลอยู่ ชื่ออะไรวะ ลืม เนี่ย หนูน้อยนาจา ก็สั่งทำจังตอนแรกก็ฮิวดีครับหลังๆก็ฮิวไม่ขึ้นเลย ศัตรูมันแรงแล้วไง ปล่อยให้ทวยเทพสู้กันไป บรรยากาศเกมก็นี่เลยครับ สวยๆมี cutscene อย่างนี้เลยนะ ก็เป็นจัดทีมต่อสู้นะฮะโด่งดังมาแล้วใน store ไทยนะ ตอนนี้ก็ go inter แล้ว ไปตาเราแล้วนะฮะ <laughs> ยืนดูทวยเทพตั้งนานเลยครับ ได้เวลาเทพน้อยๆอย่างเราไปลุยบ้างแล้ว อ่าบุกสวรรค์ก่อนเลยครับตอนแรก มา เจอกับสองพี่น้องนะฮะแสนน่ารักลุย อ่ะ มาอยู่สามตัวเรามีสองตัวแต่เอาแข็งแกร่งกว่านะครับผม ก็ไม่เป็นไรครับผม ถ้าจำไม่ผิดมันจะแจกตัวฮิวเบื้องต้นมาหนึ่งตัวนะ เนี่ยทางนี้ เท่ไหม ไม่ใช่เท่อย่างเดียวนะแรงด้วย เอาแล้วผม ผ่านไปได้อย่างสบายสบาย อืมนี่ฮะจะได้ตัวนี้ครับ ตัวกลางร่มมาเป็นฮิวนะ อยู่ข้างสุดหล่อดีกว่าประมาณนั้น เทพสามตากับ เจ ดี นะผม อีกตัวหนึ่งไม่รู้อะไรเนี่ย เทพการเวลาหรือเปล่านะมีกระต่ายด้วย เจ ดี ไล่เลี้ยวมาแล้วโอ้โหไม่เป็นไร ยืนได้ครับผม ชิวๆ ฮิวปลืด แค่นั้นแหละนะฮะ แล้วก็ตาเรานะฮะตีหมู่ เทพสามตามาโดนใจนะฮะ ป๊าบ โอ้โหไม่ตายด้วย ฮิวอีกทีสิลูก เอาแบบเต็มหลอดนะฮะ ปรืด อ่านะแค่นี้ก็สบายแล้ว ผ่านนะฮะง่ายๆเลย ช่วงแรกง่ายนะช่วงหลังก็ต้องใช้ตัวซ้ำเยอะนะ ส่งอะไรมาวะเนี่ย อันนี้เป็นตัวแดงนะของเผ่าอะไรไม่รู้ ด่านแรกๆเราไม่ไม่ยากหรอกครับง่าย เป็นเหมือนแบบ ให้เราโชว์ก่อนนะฮะ จะมีประมูลตัวแดงด้วยนะประมาณนั้น บุกสวรรค์เนี่ยทวงความยุติธรรมของซุนหงอคงเนี่ย บุกไปโดนพระยูไล ไล่กลับประเทศเลยนะเนี่ย เดี๋ยวก็น่าจะเจอเง็กเซียนนะถ้าจำไม่ผิด มาแล้ว เจ้าแม่กวนอิมเง็กเซียนฮ่องเต้แล้วนี่ใครไม่รู้ เรียบร้อยเนี่ย ถึงตั้งชื่อแล้วเนี่ยอย่าลืมตั้งชื่อ ด้วยนะเจ๊ อืม ก็ให้ไปอัญเชิญพระไตรปิฎกนะฮะ ลงจากสวรรค์เนี่ย ไปทำภารกิจ อันนี้ก็อัพเบื้องต้นนะครับผม อืมนี่ไงโหลดต่อเลยครับผม โอ้โห ตั้งนานไม่โหลด วีเลยเข้ามาขออภัยด้วยนะมาโหลดข้างในต่อ แม่งหนึ่งจิกกว่าเลยครับผมดู ชาติไหนจะเสร็จนะตอนนี้ ก็บรรยากาศเกมประมาณนี้ครับผม ก็ไม่มีอะไรก็มาถึงตรงนี้ก็โหลดต่อหน่อยนะครับไม่หน่อยเลยครับเยอะเลยแหละ หนึ่งจิก กว่าเลย หนึ่งจุดสาม จิกนะครับผม แล้วค่อนข้างจะนานอยู่นะก็ store นอกด้วยนะ เออก็ต่อไปเพียงนะครับอย่าลืมนะ Japan เกาหลี ยังไงก็ขอเล่นเกมให้สนุกแล้วกันช่วงนี้ไม่มีเกมอะไรเลยนะ ส่วนโค้ดก็ ลองใส่ตรงรูปโปรไฟล์ดูนะเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปใส่ได้ไหมถ้าใส่ได้ก็ใส่นะถ้าใส่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม